มดดำฟังแล้วสะอึก ดาราดังช่อง7ฝากข้อความถึงน็อตวรฤทธิ์เป็นนักแสดงที่ขยันมากๆสำหรับน็อตวรฤทธิ์ที่นอกจากเป็นนักแสดงก็เป็นพิธีกรและมีอาชีพเสริม คือขายก๋วยเตี๋ยวจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวไร้งาน ผันตัวเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว ล่าสุด มดดำคชาภาเผยในรายการแฉถึงประเด็นข้างต้นที่ดาราหนุ่มท่านหนึ่งฝากข้อความมาบอกน็อตโดยบอกว่าน็อตมาแนวใหม่เลยเปิดก๋วยเตี๋ยว แนนชลิตาเสริมต่อว่า คนชอบบอกเขาไม่มีงานเลยมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวจริงๆ ไม่ใช่หรอก เขาชอบทำมา หากินอันนี้พูดจริงๆ มันเป็นการหารายได้ มดดำบอกว่า มีคนฝากมาบอกว่าน็อตอย่ามาพูดว่าไม่มีงาน เพราะอย่างน้อย มึงได้ออกทีวีทุกวัน เขาบอกรุ่นของพวกเราอีกหลายเกือบร้อยคน ที่ยังไม่ได้ออกสื่อ อีกนานแค่ไหนมีอยู่วันหนึ่งเขาบอกวันนั้น มาเจอฉันแล้ว บอกฝากบอกน็อตด้วยยานออย ไม่มีงาน เพราะว่ามึงยังถือว่ามีงานกูอาจทุกวันนี้ หุ่นแทบประกวดเทพบุตรนายแบบอยู่แล้ว เพราะออกกำลังกายทุกวันกูยังไม่รู้จะไปให้ใครดูเลยฟังปุ๊บ แล้วสะอึก ดาราช่อง7นี่แหละ มาเจอฉัน ที่เซ็นทรัลนางบอกว่า วันนั้นเห็นพี่น็อตบอกว่า ต้องไปขายก๋วยเตี๋ยว ไม่มีงานพี่ ถ้าอย่างพี่น็อตไม่มีงานแล้วอย่างพวกผมเรียกว่าอะไรเล่นฟิตเนส จนหุ่นจะไปประกวดอยู่แล้วเนี่ย จริงๆ เขาพูดอย่างนี้